อีกสองขวดในนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กัน สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้พี่กิตก็มาพร้อมกับเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อต่างๆนะครับทุกคนทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเขาต้องเขียนตรงคำเตือนข้างๆตรงฉลากว่าห้ามดื่มเกินวันละสองขวดนะครับทุกคนพี่กิตก็สงสัยนะครับว่า ทำไมเขาถึงบอกว่าห้ามดื่มเกินวันละสองขวดพี่กิตก็เลยลองไปหาข้อมูลมาในพันทิปนะครับก็มีคนเขียนหลายๆเหตุผลไปต่างๆนานานะครับแต่ที่น่าเชื่อถือได้ที่พี่กิตไปหา เซิร์ชข้อมูลเพิ่มเติมก็คือ ในขวดหนึ่งจะมีคาเฟอีนอยู่ประมาณห้าสิบมิลลิกรัมนะครับแล้ว องค์การของอนามัยโลกเนี่ยบอกว่าคนเราต้องมีคาเฟอีน ในหนึ่งวันห้ามเกินสี่ร้อยมิลลิกรัมนะครับเพราะว่าถ้าเกินมากกว่านั้นจะเป็นพิษต่อร่างกายนะครับ จะทำให้เกิดเป็นคาเฟอีนเป็นพิษได้ แล้วขวดหนึ่งมีห้าสิบและสองขวดก็หนึ่งร้อยแล้วเขาก็เลยเผื่อว่าวันหนึ่งเราจะไปกินชากาแฟหรือน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะมีคาเฟอีนเพิ่มเติมอย่างอื่นในชีวิตประจำวันนะครับเขาก็เลย ให้เขียน ไปที่ข้างขวดว่าห้ามดื่มเกินวันละสองขวดนั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็มีคนบอกว่าเป็นการดัดหลัง ของพวกบริษัทเครื่องดื่มชูกำลังในสมัยก่อนนะครับบอกว่าเป็นการเมืองบ้างเป็นอะไรบ้างเพราะว่าเมืองนอกไม่เห็นมีคำเตือนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้พี่กิตก็ไม่รู้นะทุกคนก็เป็นทฤษฎีที่เขาเดาไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าถ้าเราดื่มเกินวันละสองขวดแล้วหัวใจจะสั่นนอนไม่หลับจริงหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ ขวดที่หนึ่งนะทุกคน ขวดที่สอง ใส่ สามขวดไม่ได้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวขวดนี้จะต้องกึบเลยนะ
กึบ กึบเหมือนเหล้าขาว
อีกสองขวดในนี้นะเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กัน
มันจะสรุปตอนนี้ไม่ได้
เอาละครับทุกคนพี่กิฟก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีอาการเป็นยังไงเดี๋ยวพี่กิฟจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่า กินสามขวดแล้วหัวใจจะสั่นนอนไม่หลับจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้คงจะยังไม่ได้ออกฤทธิ์นะครับทุกคนเพราะว่าเพิ่งกินไปนะครับเอาละครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ